คำสั่งของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับให้ เรานะครับชุดทำงานก็คือทั้งปปชปปทแล้วก็ปปเนี่ยนะครับร่วม ประสานงานรวมทั้งกองปราบด้วยวันนี้นะครับในการ บูรณาการในการ สืบสวนขยายผล นะครับ ในเรื่องของอการกระทำผิด อาญาทุจริตนะครับซึ่ง เบื้องต้นเนี่ยเราได้ดำเนินการ ทาง พระธรรมวินัยไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของอาญาทุจริตซึ่งเรากำลัง ทางบกปปปเนี่ยนะครับแล้วก็ทางปปทเนี่ยก็ได้ ร่วมกันสืบสวนขยายผล กันต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของการ บังคับใช้กฎหมายนะครับใน ในส่วนแรกนะครับในส่วนแรกเอาว่าในส่วนแรกของการสืบสวนนะครับเมื่อมีความชัดเจนในเรื่องข้อกฎหมายก็มีการ ขออนุมัติ หมายจับนะครับจากศาลอาญาทุจริตนะครับ กลาง นะเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหานะครับก็มีจับด้วยกันผู้ต้องหาทั้งหมดสามคนนะครับมีอดีตพระสองรูปแล้วก็เป็น คนขับรถหรือคนรับใช้อีกหนึ่งรูปนะครับ พระสองรูปเนี่ยก็คือเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรนะครับหนึ่งรูปนะครับแล้วก็ เจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาท แล้วก็ คนรับใช้เจ้าอาวาสใหญ่วัดจอมปราสาทนะครับทั้งหมดก็ตอนนี้กำลังเจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนปากคำนะครับ
รูปแบบพฤติการของทั้งสามคนเป็นยังไงบ้างครับ เท่าที่พอเปิดเผยได้ฮะ
เป็นเรื่องของการผิดในตำแหน่งหน้าที่อาญาทุจริตหนึ่งห้าเจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดในเรื่องของอาญา ยัก เป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์นะครับ
อย่างวัดใหญ่จอมปราสาท
แล้วก็แล้วก็ ฝ่ายที่ไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์เนี่ยประชาชนเนี่ยก็โดน สนับสนุนนะครับ
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะคะสามคน
ตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยยังไม่ยังไม่ให้การรับสารภาพนะครับยังไม่ให้การรับสารภาพก็เป็นเรื่องของ อ่า แล้วแต่ผู้ต้องหาว่าจะให้การยังไงก็ นะครับก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับ
ความผิดการจำแนกนี่หมายความว่าผู้ต้องหาสองคนที่ให้สีกากอล์ฟโดยตรงเป็นอดีตเจ้าอาวาสทั้งคู่เลยใช่ไหมให้ให้ตังค์กับสีกากอล์ฟอะฮะ
ครับก็เป็นเป็นเรื่องที่เรา อ่า เรื่อง “สีกากอล์ฟ”ที่เข้ามาเกี่ยวเรื่องเงินนะฮะ มีมีมีเฉพาะวัดใหญ่จอประสาท นะครับแต่ใน ใน เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยไม่มี
พิจิตร
เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเนี่ยไม่มีมีแต่เรื่องของเงินของมจรที่เข้ามาบัญชีแล้วก็ เอาไปดำเนินการส่วนตัวนะครับ
ของวัดใหญ่จอมปราสาทนี่คือยังไงฮะให้เงินลักษณะไหนกับกอล์ฟฮะ
คือวัดใหญ่จอมปราสาทเนี่ย รู้จักกันตั้งปีหกหนึ่งนะครับก็ เหมือนอ่า ทักเฟซมาแล้วก็มารู้จัก พอรู้จักก็เหมือนมีการพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันแล้วก็ขอความช่วยเหลือป่วยมั่งเจ็บมั่ง ค่า อ่าค่าใช้จ่าย ลูกมั่งอะไรพวกนี้นะครับก็ก็ ท่านก็เมตตาท่านก็ให้ไปทีละ ห้าร้อยพันสองพันสามพันสี่พันแล้วแต่นะครับให้เรื่อยๆให้เรื่อยๆตั้งแต่ปีหกหนึ่งมา วันหนึ่งอาจจะโอน รวมกันแล้ว สามพัน วันหนึ่งอาจจะโอนรวมกัน สองพัน วันหนึ่งอาจจะโอนโอนรวมกัน ห้าพัน ก็ เป็นการโอนต่อเนื่อง มาทุกวันนะครับ
แต่ว่าเป็นเงินบัญชีวัดอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ก็เป็นเงินที่เข้ามาจากบัญชีวัดเราตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็มาโอนให้ ก็รวมทั้งหมดเงินน่าจะประมาณสักเจ็ดล้านกว่า นะครับ
เงิน
ส่วนของเจ้าคณะพิจิตรอะค่ะนำไปใช้ส่วนตัวนี่ใช้ประมาณไหนคะพี่
ก็ก็เอาไปใช้ทั่วไปเอาไปว่าเป็นใช้ทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่งานเกี่ยวกับ อ่าการ การ สุด สุดเอาไปใช้ส่วนตัวไม่ใช่ส่วนรวมแล้วกันนะครับ
ไม่ได้มีให้สีกาอะไรยังไงใช่ไหมฮะ
ยังยังตรงนี้ยังไม่พบ นะครับ
แล้วส่วนคนขับรถนี่ก็คือ
ก็มีการทุจริตเรื่องเงินนะครับในวัดนะครับ
เงินใช้ส่วนตัว
มีเส้นเงินนะครับเอาไปใช้ส่วนตัว
เห็นบอกว่ามีการยึดพยานหลักฐานมาแล้วก็เหมือนกับว่าตัวคนขับรถเองเนี่ยเหมือนมีเปิดอู่ซ่อมเรืออย่างนั้นด้วยเหรอฮะ
ครับ
เป็นการเบียดบังเงินจากการซ่อมเรือฮะ
อ่าไม่ใช่เป็นเรื่องของของค่าเช่าเรือค่าเช่าที่ นะครับ
ลักษณะเป็นการฟอกเงินไหมครับท่าน
มันเป็นมูลฐานของเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเราขอดูก่อน นะครับ
ท่านครับมีการพูดคุยกันเรื่องของเจ้าอาวาสพิจิตรครับมีการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับรักแรกของก๊อฟเป็นอย่างนั้นไหมฮะมีการพูดคุยในการสอบปากคำไหม
เท่าที่เราพูดคุยกันเนี่ยเราสามเนี่ยก็ก็ท่านก็ยังไม่ตอบว่ารักแรก นะยังไม่ตอบว่ารักแรก ท่านท่านก็ยังยังมองว่า อ่าก๊อป ก๊อป อ่าคิดไปเองนะท่านก็ไม่ได้รักแรกอะไรด้วย
หลังจากนี้จะมี อีกไหมครับพระที่อาจจะลาสิกขาไปแล้ว
เออคือเราบอกแล้วว่าเราทำคู่ขนานไปกับเรื่องของของเรื่องของการ อ่าเรื่องของพระธรรมวินัยนะครับเราเราท่านท่าน อ่าผู้การน่ะได้ได้ได้ทำเรื่องนี้ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องแล้วก็ อ่าถ้าถ้าพบความผิดเราก็ยืนยันว่าเราก็จะต้องบังคับใช้กฎหมาย
ท่านครับถามสอบถามเรื่องที่ หมอบีหน่อยครับ ตอนนี้ทางปปปทางได้รับมอบหมายดำเนินการยังไงบ้างครับตรงนี้
หมอบีเนี่ยนะครับได้รับการประสานงานมาจากรายการโหนกระแสพี่หนุ่มนะครับว่าเดี๋ยวจะมี เลขาของหมอบี มาขอเข้าพบนะครับแต่ในส่วนของคดีความตอนนี้ยังไม่เป็นคดีนะครับกองกำกับการหนึ่งกองปราบปรามนะรับ รับเรื่องมาแล้วก็เป็นรับเรื่องสืบสวนนะครับแต่ก็มีการสืบสวน ไปไปไกลพอสมควรแล้วนะครับก็เดี๋ยวมีการพูดคุยกันว่าข้อเท็จจริงเป็นไงนะครับก็ให้ให้กองปราบเขาดำเนินการไปก่อนนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราเราเราลองขอขอฟังจากพยานหลักฐานและข้อมูลที่เขาจะมาแจ้งก่อนนะครับ
จากเลขานี่จะให้ปากคำเนี่ยคือท่านจะประเด็นอะไรบ้างครับจะให้ปากคำ
ยังยังยังไม่ได้คุยกันนะครับยังไม่คุยกันขอคุยก่อน
มาในฐานะอะไรฮะเป็นพยานในคดีไหมครับหรือว่าสอบถามข้อมูล
ยังไม่รู้ นะครับก็เห็นพี่หนุ่มเขาอ่าบอกว่าอยากมาพบพวกเรานะครับเราก็ไม่ปิดโอกาส
ในส่วนของหมอบีเองอะค่ะมีการประสานมายังที่กองปราบยังคะ หมอบีประสานมาให้ข้อมูลยังคะ
ยังครับยังไม่มีใครโทรมา
เรื่องการตรวจสอบที่วัดหรืออะไรเราต้องดำเนินการไหมฮะทางทปปเนี่ย
อ่ามันยังไม่ถึงตรงนั้นขอคุยเบื้องต้นก่อนว่าอะไรนะครับ
สำหรับกระบวนการหลังจากนี้เรื่องหมอบีจะเป็นยังไงบ้างครับหลังจากนี้ต่อไป
ก็เดี๋ยวดูพยานหลักฐานนะครับเดี๋ยวขอคุยคุยนอกรอบก่อนว่าว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรา เราก็ต้องเรียก เรียกทั้ง อ่าท่านท่านผู้กำกับที่ทำการสืบสวนเรื่องนี้มามา มาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ ให้ขอข้อมูลจากทั้งหมอบีหรือหรืออ่าท่านเลขาหมอบีอะไรพวกนี้มาให้ข้อมูลประกอบเราไม่ได้เชื่อใครนะเราไม่เชื่อใครเราเชื่อ ข้อมูลหรือพยานหลักฐานที่จะเราจะได้มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าเราจะ ทำยังไงกันต่อ
แสดงว่าตำรวจมีพยานหลักฐานอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเรา ถามว่ามันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยเราก็หาข้อมูล เหมือนกันนะครับแต่เราคิดว่า อ่าเรายังเดินเดินข้อมูลเนี่ยไม่ไม่ไม่เท่ากับกองปราบที่เดินเพราะฉะนั้นให้เราให้เขาทำก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลจาก อ่าหมอบีหรือเลขาหมอบีแล้วเดี๋ยวเขาประกอบกันว่าว่าข้อเท็จจริงมันเป็นไงว่ามันจะเข้าทุจริตหรือมันจะเข้าอาญาฉ้อโกงอะไรก็จะว่าในส่วนนั้นไปเพราะฉะนั้น จะเข้าในส่วนไหนก็ก็ก็เจ้าหน้าที่มีหน้าที่จะต้องดำเนินการอยู่แล้วนะครับ
ตึกนู้นทำความคืบหน้าไปขนาดไหนแล้วฮะในคดีของหมอบีอะครับ
อันนี้ถ้า
เอาเป็นว่าเขาทำเขาทำไปพอสมควรนะครับเราก็เราก็รับฟังนะครับ
ใกล้ครบถ้วนหรือยังครับ
ไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบเดี๋ยวต้องต้องคุยกันนะต้องคุยกัน
อันนี้ถามเป็นความรู้ค่ะ ถ้าเกิดว่าทำไปแล้วเราพบหลักฐานแล้วค่ะ ต้องรอคนมาแจ จ้งความถึงดำเนินการได้ไหมหรือว่าต้องเราสามารถดำเนินการได้เลย
นะเราเดี๋ยวเราดูข้อมูลก่อนถ้าเราพบว่ามันเป็น ความผิดหรืออะไรพวกนี้เราจริงๆเราก็สามารถจะมันเป็นอาญาแผ่นดินแล้วเราก็สามารถดำเนินการเองได้แต่ถ้ามีคนมาจ้างเนี่ยมันก็ถือว่าเราก็ เป็นภาระของตรงนั้นไปเราก็ถือว่าเป็น เจ้าที่ก็ อยู่ตรงกลางดีกว่านะครับเพื่อความเป็นธรรม
แสดง แสดงว่าตรงนี้ยังไม่มีผู้กล่าวผู้กล่องกล่าวโทษใช่ไหมฮะ
ก็รอดูรอดูก่อนสักครู่หนึ่งสักครู่ใจเย็นๆนะครับถ้าถ้ามาถึง กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วผมเชื่อว่า ทุกอย่างจะต้องชัดเจนนะครับเพราะว่านโยบายของท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็คือมาถึงตรงนี้แล้วก็ ทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรเดี๋ยวมันจะชัดเจนขึ้นนะครับ
ขอความชัดเจนนิดนึงครับที่มีการเคยมาแจ้งความที่ให้กองปราบจัดการนะครับตกลงมันเป็นการแจ้งความหรือว่าแจ้งให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ
เป็นเรื่องตรวจสอบไหม เป็นเรื่องตรวจสอบยังยังไม่รับคดีนะ
ครับ ทีนี้ของศูนย์ปราบปรามพระอาบัติเนี่ยฮะหรือว่าก่อนหน้านี้ก่อนตั้งศูนย์เนี่ยครับเรื่องของวัดที่เป็นคู่กรณีกับหมอบีเนี่ยเคยมีการแจ้งมาที่เราบ้างไหมฮะ
ตรวจสอบแล้วไม่มี
แล้วการข่าวล่ะครับเคยมีแว่วๆมาบ้างไหมฮะ
คือคือเราต้องพูดกันตามตรงว่าถ้าเราคุยกันอ่าเฉพาะอ่าพรรคพวกหรือ เพื่อนฝูงหรืออะไรพวกนี้ก็มันก็มีเรื่องนี้มาเอาพูดกันจริงๆนะ เราก็รับฟัง ในในส่วนของวัดพระพุทธบาทเนี่ยเราก็รับฟังแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับเราก็ก็รับฟังแต่เราไม่ยังไม่รู้ว่าลึกๆข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับเรา วันนี้ถ้าเรารู้ข้อเท็จจริงเดี๋ยวเราก็มาว่ากันนะครับ ยืนยันว่าพวกเราถ้าถ้ารู้ข้อเท็จจริงแล้วเราจะดำเนินการ ทุกขั้นตอนนะครับให้ความเป็นธรรมทุกทุกคนทุกส่วนนะครับ
สอบถามเป็นความรู้นิดนึงครับถ้าเกิดว่าวัดเนี่ยมีการให้มูลนิธิของวัดไปกว้านซื้อที่ดินหรือสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ถูกต้องไหมฮะหรือหรือยังไงฮะ
พูดหน่อยเรื่องมูลนิธิ อ่ะ อ่ะถ้าถ้ามูลนิธิต้องผู้ชำนาญการ
ให้ให้กบทดีกว่าพี่พี่พี่
อ่ะ อ่ะอ่ะลูกพี่ อ่ะลูกพี่
เรื่องอะไรนะฮะ
ขอศึกษาเรื่องมูลนิธิ
สมมุติว่าวัดเนี่ยครับที่ที่อาจจะมีมูลนิธิของวัดแล้วไปกว้านซื้อที่ดินหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยฮะรูปแบบเป็นรูปแบบที่ถูกต้องไหมฮะ
ตอนนี้เป็นเป็นปัญหาของวัดอยู่นะครับเรื่องมูลนิธิเนี่ยเพราะว่าการจัดตั้งมูลนิธิเนี่ยพอเป็นมูลนิธิมันจะเป็นนิติบุคคลซึ่งแยกตัวออกจากวัดถือว่าเป็นนิติบุคคลการดำเนินการของมูลนิธิตัวเนี้ยอาจจะเป็นรูปแบบของเอกชน แต่กิจการที่ไปดำเนินการหรือมูลนิธิที่ดำเนินการอยู่ในในวัดเนี่ย กิจกรรมส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมที่ซ้อนกับกิจกรรมของวัดตรงปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นทุกวัดเราเองเนี่ยในทีมก็ได้นำปัญหาตรงนี้เข้าสู่ ที่ประชุมใหญ่ของมหาเถรสมาคมผ่านตามขั้นตอนซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้เพราะถือว่าเป็นปัญหา ของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เหมือนกันครับ
หลายคนมองว่าเรื่องมูลนิธิของวัดเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของนอมินีมีความเป็นไปได้ไหมครับ
ครับมีความเป็นไปได้ครับเพราะตรงนี้ทางปปทเองเนี่ยหลังจากที่เราได้ทำงานกันมาเนี่ยครับก็ทางปปทได้เจอเส้นเงินจำนวนมากที่เข้าไปสู่มูลนิธิซึ่งกิจกรรมที่ทำของมูลนิธิเนี่ยเป็นกิจกรรมของวัดกิจกรรมของสงฆ์มันมีความซ้อนตรงนี้อยู่แล้วก็มีช่องของกฎหมายที่ ยังบังคับใช้ได้ไม่ครบถ้วนมันทำให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดปัญหาในการปฏิบัติแล้วก็เกิดกับช่องว่างทำให้วัดต่างๆเนี่ยครับปัจจุบันก็คือมีการตั้งมูลนิธิซ้อนเข้าไปในวัด ตรงนี้เองเนี่ยทางศูนย์ของเราเองเนี่ยก็ในหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะเก็บรวบรวมทำฐานข้อมูลทั้งหมดว่ามูลนิธิที่ตั้งอยู่ในวัดหรือตั้งขึ้นมาจากเงินของวัดแล้วก็ซ้อนกับการดำเนินการของวัดเนี่ยเป็นข้อมูลเพื่อนำเสนอให้ทางมสกับพศแก้ไขครับ
มีตรวจสอบคนใกล้ตัวมีการการโอนเงินหรือไปซื้ออสังหาบ้างไหมฮะ
ก็เดี๋ยวอันนี้เบื้องต้นเนี่ยทางเส้นเงินเนี่ยทางปปทเนี่ยจะชำนาญนะครับพี่พี่เป้งแนะนำบ้างผมของ อันนี้ผู้ชำนาญกว่ากว่าผม
ไม่ครับก็ ก็สอดสอดรับกับที่ท่านผู้การท่านท่านชี้แจงไปนะครับเป็นกระบวนการในการที่เราให้ความสนใจ นะครับในเรื่องของมูลนิธินะครับท่านจะได้เห็นตั้งแต่เรา บูรณาการปฏิบัติการตั้งแต่วัดไร่ขิงนะครับซึ่งทางปปทเองก็ลง ไปดูในรายละเอียดด้วยนะครับในส่วนของการจัดตั้งมูลนิธิอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันอาจจะ มันอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดความคลางแคลงใจในเรื่องของการ การบริหารเงิน นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า จะทุจริตนะครับมันเป็นเรื่องที่ อาจจะมีช่องว่างอะไรบางอย่างที่ทางทางศูนย์นะต้องวันนี้ต้องใช้คำว่าทางศูนย์นะครับให้ความสนใจนะครับแล้วก็เราอยากทำให้ มันโปร่งใส นะครับแล้วก็เป็นการดำเนินการที่ถูกต้องตามหลักกฎหมาย มีธรรมาภิบาลในส่วนของเอ่อวงการศาสนาวงการสงฆ์นะครับผมอยากให้การดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้ผมอยากให้ เงินของประชาชนทุกบาททุกสตางค์เนี่ยได้ถูกนำมาใช้ที่เป็นเป็นประโยชน์ ในการทำรุงศาสนาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เป็นหน้าที่หนึ่งนะครับของทีม ในศูนย์ทำนุบำรุงศาสนาที่เรากำลังตรวจสอบนะครับแล้วเราก็กำลังเสนอ หลัก หลักการนะครับก็ไม่รู้จะเป็นไปได้แค่ไหนนะครับแต่แต่อยู่ในระหว่างการดำเนินการครับ
สมบัติของมูลนิธิเนี่ยครับที่มาจากการบริจาคเนี่ยครับสามารถผ่องถ่ายไปสู่ญาติพี่น้องของคนในมูลนิธิหรือของวัดได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
อ่ะโอเคนะ
ครับ
พอ โอเคโอเค
ส่วนตัวต่อส่วนตัวต่อ
ฮะ
ส่วนตัวต่ออีกรอบ
ไม่เอาไม่เอาพอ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 